สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยไทยเจ็ดสีเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบแปด เอ่อในเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับแล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่องเจ็ดสีในเวลาบ่ายสองครึ่งเช่นกันแฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีรบกวนนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโลงต้มเจอกันกับนายฮอกราชานนท์หรือว่าเจ้ายอดเพชรราชานนท์นะครับ เจ้าบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโลงต้มนะครับนักมวยเจ้าถิ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตร ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกตเพชรเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวารุนแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดดีวงในมีกดแขนเด้งตีแทงแล้วพับคาไว้นะครับเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้แต่ว่าถ้าทรหดอดทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนทางด้านของนายฮอกราชานนท์นะครับมวยจังหวัดตรังอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบซ้อมที่ค่ายมวยราชานนท์เป็นมวยถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องตีนซ้ายหน้าดีนะครับตั้งรับตั้งรับจับทางดีดักเตะขวาต่อยขวารุนแรงแม่นคมวงในมีล็อกคอเด้งตีนะครับแทงยัดไส้แรงมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดก็แพ้คะแนนให้ไทยเล็กสอลุงศักดิ์ในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็ชนะคะแนนชายใหญ่วอสุขสันต์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับคู่นี้กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันรูปร่างคู่ขี้สูสีนะครับ ผู้ชนะของคู่นี้ ผมมองไปที่ทางด้านเจ้านายฮอกราชานนท์หรือว่ายอดเพชรราชานนท์นะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่านะครับถ้าไม่พลาดโดนหมัดล่วงหล่นไปก่อนท้ายปลายโอกาสเป็นผู้ชนะมีค่อนข้างสูงครับจะเป็นฝ่ายชนะบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดนักชกขวัญใจ ชาวโซเชียลนะครับ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยเจอกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ Facebook ลูกชายของนวพลลูกพระคริสนะครับนักมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์อายุสิบหกปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยนวพล คูติกควายงามเป็นมวยเข่านะครับบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินขวาคอปั้มตีดีนะครับขวางแทงยัดไส้แรงมีหมัดมีศอกเสริมแล้วก็มีลูกทีเด็ดตรงลูกขวางหน้านะครับหมัดคมศอกคมลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับแต่ว่าความเป็นมวยยังไม่เท่าไหร่ ล่าสุดนะครับชนะคะแนนปูตินสอเทียนโพในศึกมวยไทยเจ็ดสียี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์แล้วก็เสมอกับปูตินสอเทียนโพที่ช่องเจ็ดสีแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ ส่วนทางด้านของเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนักมวยจากเป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับตีนซ้ายหน้าดีดักเตะขวาต่อยขวาแรงเตะซ้ายนำดีนะครับวงในมีขวางแทงมีคีบค้ำแทงนะครับหมัดคมศอกคมล่าสุดนะครับต่อยที่ศึกเกียรติเพชรที่อ้อมน้อยนะครับชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแกตเอาไว้เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดวันนั้นต่อยที่หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ <coughs> สำหรับมวยคู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ไม่ต่างกันมาก หุ่นก็สูสีนะครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนะครับคาดว่าจะเป็นเด่นพรเพชรเอกปัตตานี จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่า เข้าก่อนได้เปรียบนะครับออกตัวเอานะครับน่าจะเป็นฝ่ายชนะ Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกสัปดาห์นี้ของศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการเจอกันระหว่างเดชพานุสพงษ์อมรกับ เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยเจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เดชพานุนะครับนักมวยสุราษฎร์ซ้อมที่ค่ายมวยสพงษ์อมรอายุสิบเก้าสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวใหญ่ประเภทมวยเข่าแต่นะครับเป็นมวยที่อาวุธมีทั้งนอกมีทั้งในปั้มตีดีนะครับขวางหน้าเสียบแรงแล้วก็คีบค้ำแทงดีมีหมัดมีศอกนะครับฟอร์มสดด้วยช่วงหลังชนะมารัวๆเลยล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมในศึกเพชรยินดี สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ในศึกมวยไทยเจ็ดสี สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ในศึกสเดชพันธ์ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ส่วนทางด้านของเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย รุ่นน้องจากบุรีรัมย์ซ้อมค่ายมวยนพเดชมวยไทยอายุสิบหกปีสูงร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นประเภทสูงยาวเข่าแหลมเช่นกันนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในคีบค้ำแทงนะครับขวางแทงยัดไส้แรงเตะต่อยดีฟันศอกคม ถือว่าถูกคู่มากนะครับคู่นี้ถือว่าถูกคู่มากนะครับสูงยาวเข่าแหลมด้วยกันทั้งคู่ ผู้ชนะนะครับผมมองไปที่นพเดชนพเดชมวยไทยนะครับช่วงนี้กำลังสดกำลังแรงฟอร์มกำลังมั่นใจเลยจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของเดชพานุสพงษ์อมรไปได้ครับในคู่ที่สาม
และก่อนจะไปว่ากันที่คุยของการถ่ายทอดสดนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องเรานะครับมวยพักยกสองสี่ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติราคาสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยกสองสี่สนใจอยากเป็นสมาชิกก็ add ไลน์ไปที่ แอท พี เอ เค สอง สี่ แอท พี เอ เค สอง สี่ มีแอดนำหน้านำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกสองสี่ขอบคุณด้วยครับ
คู่เอกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันของมวยต่างศึกต่างสายพันศักดิ์วอวันทวีของสายเกียรติเพชรเจอกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ของสายเพชรยินดีในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์พันศักดิ์นะครับ นักมวยเก๋าเกมกระดูกดีจากชัยภูมิอายุยี่สิบสี่สูงร้อยหกสิบเจ็ดซ้อมค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยขวา ประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นดักเตะดักต่อยดีเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยรุนแรงวงในปั้มตีดีหมัดคมศอกคมแล้วก็มีสถิติการชกที่ช่องเจ็ดสีดีมากสามไฟล่าสุดที่ต่อยที่ช่องเจ็ดชนะรวดนะครับแล้วก็ห้าไฟหลังทุกรายการนะครับชนะสี่แพ้ไฟเดียวล่าสุดก็ชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินที่ช่องเจ็ดก่อนนั้นก็แพ้น็อกยกสามแหลมสิงห์สเดชพันธ์ในศึกวันลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนพลังบุตรแอสสันปะตองในศึกวันลุมพินี ส่วนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับนักมวยจากชุมพรซ้อมค่ายมวยต่อสุรัตน์อายุยี่สิบสี่สูงร้อยเจ็ดสิบสองเป็นมวยขวา ประเภทมวยเข่านะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงวงในปั้มตีดีคีบค้ำแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมนะครับได้ทั้งนอกได้ทั้งในเดินได้ถอยเป็นเหมือนกันล่าสุดแพ้คะแนนให้เฉียบขาดปอพงสว่างสองครั้งซ้อนที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็ชนะคะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครที่ศึกเพชรยินดี สำหรับคู่นี้ผู้ชนะนะครับมองไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับพันศักดิ์วอวันทวีอาวุธหลากหลายกว่ากระดูกประสบการณ์ดีนะครับและสังเกตว่าช่วงหลังมวยเพชรยินดีข้ามสายมาต่อยในศึกเกียรติเพชรเนี่ยนะครับไม่รอดสักรายนะครับพันศักดิ์วอวันทวี ก็จะเป็นอีกคนนะครับที่จะเอาชนะเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ไปได้ครับไปปิดท้ายกันที่สามตัวคัดสามตัวชอบศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ครับ ตัวแรกครับชี้ชัดวัดไปที่ยอดเพชรราชานนท์หรือว่าไนท์ฮอคนะครับตัวสองชอบที่เด่นพรเพชรเอกปัตตานีตัวสามชอบไปที่พันศักดิ์วอวันทวีนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ